สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมนะคะ หัวบอนนะคะ ขุดหัวบอนมาแบบติดใบนะคะ โอ้โห หัวนี้หัวเบิ่มเลยค่ะ ตัวนี้นะคะมีนามว่าอีเหนานะคะ อีเหนาขาวนะคะ นี่ เดี๋ยวก็ตัดใบทิ้งหมด เดี๋ยวให้เขาขึ้นใหม่สวยๆนะคะ แตกหน่อ แตกหลอด มีเขี้ยวมากมายเลยนะคะ ดกจริง เราจะแบบใช้มีดนะคะ ปาด แล้วก็นำไปแยกเป็นกระถางนะคะ หรือจะปลูกเป็นฟอร์มกอแบบนี้ใหญ่ๆก็ได้นะคะ นี่นางมีนามว่าอีเหนานะคะ เป็นบอนนะคะ เป็น เป็นบอนสีนะคะ แต่ละสีที่เขาเรียกชื่อตั้งชื่อให้กันนะคะ ตัวนี้นะคะ มีนามว่าอีเหนาขาวนะคะ อ่า อันนี้วัวแดงนะคะ ใบหลุดละ นี่ วัวแดงนะคะ เดี๋ยวเวลาเขาโตไปใบใหญ่กัดสีสวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ วัวแดงนะคะ นี่ขุดติดหัวมานะคะ นี่พามาชม ตัวนี้นะคะ สาวน้อยปะแป้งนะคะ อืม ลักษณะแบบนี้นะคะ สาวน้อยปะแป้ง หัวบอนนะคะ แต่ละชนิดนะคะ ถ้ามีหัวติดนะไม่ตายนะคะ ใบช้ำใบหักใบเสียเราก็ตัดทิ้งไปเลย เดี๋ยวเขาขึ้นมาใหม่นะคะ อย่าไปซีเรียสนะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าที่รับเป็นกระถางนะคะ เราก็มีวิธีแพ็คส่งนะคะ อย่างดีนะคะ ไม่ให้ใบช้ำใบหักนะคะ มีบ้างนิดหน่อยนะคะ ขนส่ง นี่ก็อีเหนานะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ขุดมาเดี๋ยว อึ๊บ นี่ หลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ เราจะมาใส่กระถางโชว์หน้าร้านนะคะ สำหรับลูกค้าที่ชอบแบบเป็นต้นนะคะ ใส่กระถาง อันนี้น่าจะเป็นลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ เขี้ยวเขาก็จะขึ้นแบบนี้นี่นะคะ เขี้ยวเยอะแยะมากมายเลย อันนี้ผีเสื้อชมพูนะคะ สวยจริงสวยจัง สวยอะไรขนาดนี้ เขาจะเป็นเม็ดสีชมพูนะคะ เล็กๆนะคะ บางทีลูกค้าถามมาดูไม่ออกนะคะ ต้องรอตอนโตก่อน บางที อ่า สามพัน ตอนเล็กๆเหมือนกันหมดเลยนะคะ สี เราต้องรอให้ใบใหญ่ก่อนนะคะ ให้ดู ดูเม็ดที่ใบเขาด้วยนะคะ ดูสี ตอนเล็กๆอาจจะดูไม่ออก บางทีบอกผิดบอกถูกใบบ้าง ต้องขออภัยนะคะ เหนา อันนี้เดี๋ยวจะมาปลูกทั้ง อันนี้ก็ อันนี้เนี่ยรอดนะคะ ไม่ตายนะคะเนี่ย หักออกมาแบบนี้เลย เราก็ตัดปุ๊บ แล้วก็ไปชำน้ำรองก้นกระถางหน่อยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็พามาดูนะคะ หัวบอนติดใบนะคะ สำหรับลูกค้านะคะ แต่แม่ค้านี่สะดวกไม่ค่อยติดใบ <laughs> อย่างว่านะคะ เดี๋ยวนี้โจรมันเยอะนะคะ หัวบอนแบบยัดไส้มานะคะ เราก็โดนไม่ใช่ไม่โดนนะคะ ก็ เวลาเราจะซื้อของนะคะ เราก็เช็คหน้าเฟซแม่ค้าให้ดีๆนะคะ เช็คเครดิตหน้าเฟซได้เลยนะคะ แต่ที่ร้านทางทางร้านเรานะคะ ถ้า ผิดหรือว่าอะไรก็เคลมให้นะคะ แม่ค้าเคลมให้ มันก็มีบ้าง บางทีเราก็รับเข้ามาบ้าง นู่นนี่นั่นบ้าง เราก็ต้องอันนี้ของถึงมือก่อนนะคะ ถึงจะมั่นใจนะคะ เราก็เที่ยวหาแม่ค้าพ่อค้าที่มัน ทำค้าขายสุจริตนะคะ จะได้ทำการซื้อขายกันยาวนานหน่อยนะคะ แต่แม่ค้าสะดวกส่งแบบหัวนะคะ ใบไปมันก็เหี่ยว แต่ลูกค้าก็เนาะเดี๋ยวนี้ เขาโดนมาเยอะนะคะ เขาอยากได้หัวติดใบให้มั่นใจว่าเขาซื้อมาตรงปกนะคะ ค่ะวันนี้กล้วยก็ไปแล้วนะคะ พามาชม บอนบ้านๆนะคะ สวยดีนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ